สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้เจนไหนยังไงก็ปีโป้ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์ เมื่อมีอาการคัดจมูกยาหม่องน้ำตราถ้วยทองสิคะ ครีมอาบน้ำโปรเทค
為了取西經，要合作取西經，卻佔立地成佛，萬代讚頌孫悟空。
อ้าวกำลังดูเพลินๆเลยอะเข้ารายการกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Nine Entertain Night Live นะคะ คืนนี้อยู่กับฝนนันทกาค่ะ เมื่อตะกี้นี้ไซอิ๋วฉายเป็นตอนแรกนะคะ มีใครได้ดูบ้าง บอกเลยนะคะว่าเริ่มต้นวันแรกมาก็สนุกสนานเลยค่ะ แล้วก็มีให้เราได้ดูกันแบบยาวๆเลยจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงเย็นทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ พรุ่งนี้อย่าลืมเปิดมาดูกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันก่อนค่ะ ไปที่ประเด็นร้อน ดาราอักษรย่อตอเต่าค่ะ มีข่าวมานะคะว่าเล่นแอปหาคู่แล้วไปหลอกเงินสาว หลายๆคนก็หากันใหญ่ว่าต่อเต่าคือใครนะหวยก็ไปออกที่ตั้มวิชยะค่ะ ก็ถูกโยงให้เสียหาย แต่ยังไม่ถึงเจ้าตัวนะ น้องชายอย่างเติ้ลตะวัน ก็ขอออกโรงปกป้องพี่ชายค่ะ
ส่วนที่แฟนๆหลายคนแซวว่าคุณพ่อก๊อฟเตรียมดันลูกสาวเป็นนักร้องตามรอยหรือเปล่า งานนี้แรปเปอร์สุดฮอตตอบชัดไม่ปิดกั้นถ้าลูกชอบอะไรพ่อสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วละค่ะ
ชูใจน่ารักเนาะอ่ะตอนนี้พักกันเดี๋ยวเดียวค่ะ ช่วงหน้านะฝั่งฮอลลีวูดมีข่าวคู่รักเลิกรากันจะเป็นใครนะ เดี๋ยวติดตามกันค่ะ
ใหม่ Galaxy เอ หนึ่ง สาม ห้า จี
มาไกลขนาดนี้สัญญาณ เอ ไอ เอส ห้าจี ยังไลฟ์ได้ ว้าว กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลก็ชัดเวอร์
ใหม่ Samsung Galaxy เอ หนึ่ง สาม ห้า จี เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ เอ ไอ เอส เท่านั้น
มิติใหม่ของ Ensure Ensure Go สูตรพัฒนาไปอีกขั้น ครั้งแรกของ Ensure Go อาหารสูตรครบถ้วนที่มี เอช เอ็ม บี และโปรตีนคุณภาพดี เอช เอ็ม บี ดียังไง search เลย
ฝ้าแดดจุดด่างดำหายาก ใหม่ Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum ทรงพลังกว่า สิบ เท่า ช่วยลดฝ้าแดดจุดดำ เห็นผลจริงใน สี่ สัปดาห์ ไม่เห็นผลยินดีคืนเงินถึง สามสิบ กันยายนนี้
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
มีฟลูออไรด์ด้วยครับ ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตำนัวอร่อย ตำนัวแซ่บตำนัวนัวนัว
ทำกินเองที่บ้านสบายใจ มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้หรือยังคะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
Wi-Fi อัจฉริยะจาก เอ ไอ เอส Fiber ที่สุดของเน็ตบ้านจาก เอ ไอ เอส มี เอ ไอ เพิ่มความเร็วหน่วยประมวลผล ไลฟ์สุดปังขายกันยาวๆ ไม่มีกระตุก Wi-Fi อัจฉริยะจาก เอ ไอ เอส Fiber เริ่มต้นที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
แซลมอนจากนอร์เวย์ เติบโตอย่างช้าๆ ในน้ำที่ใสสะอาดและเย็นเฉียบ รสชาติที่อร่อย มอบความลงตัว ในทุกมื้ออาหาร แซลมอนจากนอร์เวย์ ลิ้มรสความสดอร่อยของแซลมอนนอร์เวย์ได้ที่พาร์ทเนอร์ชั้นนำ
สนับสนุนโดย โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ
ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ
บันเทิงต่างประเทศมาแล้วนะคะ กลับมาโสดอีกแล้วนะคะสำหรับพระเอกออสการ์ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอค่ะ เพราะว่าสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันเลยนะคะ ว่าเขาอ่ะเลิกกับเรียกว่าเป็นแฟนสาวดีกรีนางแบบไปแล้วค่ะ
พระเอกออสการ์ลีโอนาร์